สวัสดีค่ะมาพบกับ Louis Officecial นะคะ วันนี้นะคะก็มาคุยนะคะเกี่ยวกับ วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่2นะคะที่ควรจะมีนะคะก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะบวกสำเนานะ ก็ก่อนที่จะทำนะคะก็คือรวบรวมเอกสารใช่ไหมคะ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำคัญนะคะก็ควรจะเช็คนะคะวันเดือนปีด้วยนะคะว่า ใกล้หมด อายุหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าหมดนะคะเราก็ไปทำใหม่นะคะที่ทำการอำเภอนะคะที่เราอยู่นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้มีปัญหานะคะ ซึ่งในอย่างที่สองเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาอย่างเงี้ยก็ควรจะเตรียมเอาไว้สัก 2ชุดนะคะพอดีนะคะก่อนที่เราจะยื่นให้กับเอเจนต์นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่กำลังจะทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะก็ค่อยๆรวบรวมเอกสารนะคะก็หาแฟ้มนะคะมาเก็บนะคะรวบรวมเอกสารเอาไว้นะคะเพราะว่า เวลาที่เราทำเอกสารไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีแบบมันสูญหายมาแล้วมันจะยุ่งยากนะถ้าเราเตรียมความพร้อมนะคะตั้งแต่เนิ่นๆนะมันก็จะทำให้ เอกสารเราครบนะแล้วก็ เสร็จเร็วแล้วก็ได้ยื่นเร็วมากขึ้นนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ